สวัสดีค่ะ สวยไหมคะ วัดฮินดูอยู่ที่เมืองชิโนฮิลค่ะ
ก็
ที่นี่สวยมาก
ข้างนอกก็จะเป็นสถาปัตยกรรมของ ที่ทางวัดก็ทำมาสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันนะคะ ว่ามันละเอียดขนาดไหน
ๆ ตามมาเลยค่ะ
วัดฮินดู หลายๆ คนรู้จักกันในชื่อ Malibu Temple เป็นวัดที่ถูกก่อสร้างตามแบบศิลปะชาวอินเดียตอนใต้ ภายในไม่อนุญาตให้บันทึกภาพใดๆทั้งสิ้น ภายในห้องโถงกว้าง พื้นเพดานแกะสลักความเป็นมาของศาสนาฮินดู รูปปั้นเทพเจ้าต่างๆ ที่นับถือ สง่างามและวิจิตรการตาอย่างมาก ใช้ความพยายามในการแกะสลักหินอ่อน เพื่อเล่าเรื่องราวให้ชนรุ่นหลังได้จดจำอย่างสวยงาม